โอเคตอนนี้เราก็มาดู การเฉลย นะครับเรื่องการเก็บยา นะก็พูดถึงในคิมหันตฤดูเนี่ยเราควรเก็บยา นะพืชสมุนไพรส่วนใดที่จึงจะได้มีสรรพคุณที่ดี คืออะไรครับ เงารากหัวแก่นนั่นเองข้อกอ ใครเต็ม30บอกด้วยนะ <laughs> ใครได้เต็มบอกด้วย <laughs> เดี๋ยวให้คนที่ทำได้น้อยที่สุดเลี้ยง <laughs> ข้อ2วสันตฤดูเก็บส่วนไหนครับ ใบดอกลูกฝักถูกต้อง ข้อถูก ข้อ3เหมันตฤดู เปลือกต้นกระพี้เนื้อไม้โอเค ไหน3ข้อถูกหมดเลยใช่ไหม <laughs> โอเควันอาทิตย์คนเก็บยาทิศใดออ่างออ่างถูกไหมโอเคถูกต้อง2อถูกต้องวันจันทร์เก็บทิศใด ท่องว่าอะไรท่องว่าอะไรตะวันตก จ่า จ่าสิบตีจันทร์กับเสาร์ถูกไหม เอ้ยจันทร์กับเสาร์ที่จ่าสิบอ่ะ <laughs> โอเควันอังคารเก็บยาทิศใดข้อ6อ๋ออ่างอีกแล้วง่ายอีกแล้วหมูอีกแล้วโอเค ข้อ7วันพุธเก็บยาทิศใด ใต้ผาสุกคือพุธศุกร์ถูกไหม หมูมาเท่าไหร่ออกให้ออกมาเหอะเนาะ วันพฤหัสเก็บทิศไหนครับ เหนือคือทิศของครูถูกต้องจำแค่นี้เองง่ายวันศุกร์ ใต้ถูกต้องโอ้10ข้อไม่มีใครผิดเลยมั้งวันเสาร์ โอ้10ข้อถูกหมดเลยใช่ไหม เอาดีมาก ต่อไปเป็นเรื่องของการเก็บยาตาม วันและเวลาเนาะ ตอนสายของวันอาทิตย์เก็บอะไรดี ท่องว่าอะไรวันอาทิตย์ ตักบาตรลาดเปื้องเช้าสายเที่ยงเย็นเพราะฉะนั้น เช้าสายสายของวันอาทิตย์ตักบาตรลาดก็คือบอ ใบถูกต้อง ตอนเย็นของวันอาทิตย์ เปลื้อนใช่ไหมลงด้วยเปลื้อนก็เปลือกต้นถูกต้องโอ้โหเก่งยาก ตอนเช้าวันจันทร์ท่องว่าอะไร แรกเก้าบาปัญญาใช่ป่ะ ก็ต้องตอบ รากเห็นไหมง่ายไหม ตอนเย็นวันจันทร์ มันลงด้วยปัญญาก็คือ เปลือกโอเคถูกต้อง ง่ายเลยเนาะ โอ้มีอีกไหมอย่างนี้ <laughs> ตอนเที่ยงวันอังคาร อังคารท่องว่าอะไร อังคารท่องว่าอะไร บุกไปใต้รังหรือรังปิดติดกัน เอาที่ <laughs> เอาให้ดีถ้าจำผิดผิดเลยนะ บุกไปใต้รังเขาถามเที่ยงเช้าสายเที่ยงเย็น ก็ต้องตกคำที่ใต้ใช่ไหม ใต้ก็คือ ต้นโอเค ตอนเย็นวันอังคาร บุกไปใต้รังก็ตกลงที่ราก เห็นไหมทำได้เร็วมาก ตอนสายวันพุธเช้าสายเที่ยงเย็น รังปิด อังคารรังปิดติดกัน ใช่ไหมตอนสายเช้าสายก็คือรัง ต้องตอบ เปลือกใช่ไหมโอเคถูกต้องตอนเย็นวันพุธ รังปิดติดกันก็คือแกนถูกต้องหมูใช่ไหม19เช้าของวันพฤหัส ท่องว่าอะไร ท่องว่าอะไรท่องว่าอะไร
กินใบไร้
ถูกต้องกินใบไร้เปลือกก็ลกอไก่ก็แก่น20ตอนเที่ยงพฤหัส เช้าสายเที่ยงเย็นก็ กินใบไร้เปลือกก็คือตอบ อะไร รากถูกต้อง21ตอนสายวันศุกร์ ท่องว่าอะไร
บุกรังก้นตุ่ม
บุกรังป้นตุ่มนะเช้าสาย บุกรังก็คือรากถูกต้องนะ มาจำง่ายแล้วตอนเย็นวันศุกร์ ต่อเต่าใช่ไหมบุกรังป้นตุ่มก็เลยตกต่อต้นเนาะ23วัน เสาร์เช้า เราตกปากบ่อถูกไหม เช้าก็เราก็คือราก แค่นี้ง่าย ตอนเที่ยงก็คือ เราตกปากบ่อก็คือเปลือกปากใช่ไหม โอเค หมูเลยเห็นไหม ทีนี้ยาม1 6 โมงถึง9 โมงควรเก็บส่วนใด โอเคใบดอกลูกฝักนั่นเอง ยาม2 9 โมงถึงเที่ยง กิ่งก้านโอ้โหหมูอีกแล้วมีมาเท่าไหร่ฟันอย่างเดียว ยาม3เที่ยงถึงบ่าย3ต้นเปลือกแกนโอเค ยาม4ก็ไปเก็บที่รากถูกต้องตอนตกเย็นแล้ว ยาม4ตอนกลางคืนตี 3ถึง6 โมง ตอนกลางคืนนะตี 3ถึง6 โมง หืม หืมหืม อะไร ลากสิ <laughs> ลากใช่ไหม ข้อ30เที่ยงคืนถึงตี 3เออ ฮะ
เปลือกต้นแก่น
อะไรเที่ยงคืนถึงตีสาม
เปลือกต้นแก่น
ก็ต้องเปลือก
อาจารย์
ต้นแก่นถูกไหม เปลือก29ทำไม
มันเป็นตอนเย็นตอนเย็นไม่ใช่เหรออาจารย์
กลางคืนตี 3ถึง6 โมงนะ
ไป
อ๋อ
อาจารย์
ตี 3ถึง6 โมงต้องเป็นใช่ ต้องเป็น
ข้างล่างมันจะเป็นตอนเย็น
ต้องเป็นตอนเย็นก็คือใบดอกลูกโทษที ถูกต้องถูกต้อง ข้อ29ตอบกอไก่นะครับใบดอกลูก ถูกต้องถูกต้องเพราะจะเชื่อมโยงไปถึง6 โมงถึง9 โมงใบดอกลูกด้วยถูกไหม โอเคใครตอบถูกหมด30เต็มใช่ไหม <laughs>
เจ็บผิดสามข้อ
ผิด3ข้อ
เต็ม
ส่วนใหญ่จะเต็มเนาะ โอเคก็นี่ก็คือเรื่องของการเก็บยานะมีหลักในการจำง่ายๆอย่างนี้ นะ โอเคก็วันนี้ก็คงได้ประโยชน์พอสมควรเนาะ มีจ้า
อาจารย์ 29อะไรนะคะ
ใบดอกลูกไง
28อะไรนะคะ
อ้าวเมื่อกี้28ก็คือรากไง
29
29คือใบดอกลูกกอไก่
ใบดอกลูกเหรอคะ
จ้าจ้า
แล้วก็30เหรอคะ
30ก็ต้นเปลือกแก่น ใช่ไหม
เปลือกแก่นใช่ปะคะ
ใช่
เอ๊ะเดี๋ยวนะข้อ29ทำไมไม่เป็นรากอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ราก
เป็นกิ่งก้านไม่ใช่เหรอคะอาจารย์
อ๋อโอเคโอเคใช่ใช่ เดี๋ยวโทษทีเมื่อกี้เลยเพี้ยนไปหมดเลย อ้าวอ้าว <laughs> ทีกันแล้ว ใบดอกลูกนะครับ ใบก่อนที่จะถึงใบดอกลูกเนี่ยก็ต้องเป็นกิ่งก้านก่อนถูกต้องว่าข้อ30กิ่งก้าน เฝหมดเลย <laughs> กก สรุปแล้ว29กอไก่ใบดอกลูก30กิ่งก้าน ถูกไหม
กกสามก
โอเคมีใครผิด พี่แพท ผิดข้อเดียวเนาะ
อาจารย์
โอเค ก็ไม่ยากใช่ไหมอันนี้ เห็นไหม โอเค ไม่ยากเลยนะโอเคเจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้าส่วนใครที่ติวสอบพรุ่งนี้เจอกันเนาะ โอเคครับแค่
กี่โมงคะ
ก็ทุ่มหนึ่งก็ได้นะคะ
ไม่รู้จะถึงบ้านหรือยังค่ะอาจารย์
เอา เป็นอย่างอ่ะ
เอาตอนตี 3แล้วกันค่ะอาจารย์
นะ ตี 3แล้วกันเลย เดี๋ยวจันส่งพรบมาให้ก่อนเดี๋ยวเฟิร์นรอแป๊บหนึ่ง เฟิร์นส่งเมลมาให้จันหน่อยนึง
ค่ะอาจารย์อ่ะ
ส่งเมลเดี๋ยวอาจารย์ส่งข้อสอบให้ก่อน นะ
อาจารย์ส่ง